รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา สามสิบ วินาทีนะคะ ผบครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คุณกู้ ผมอยากเป็นมิตรที่ดีของคุณนะครับ คุณเลิกเล็งเป้ามาที่ผมได้ไหม คุณใช่ นี่มันหมายความว่ายังไงคะ คุณกู้ ท้ายที่สุดแล้ว เราเคยเป็นเพื่อนกัน ทำไมคุณถึงเย็นชากับผมขนาดนี้ล่ะ ยังไงซะ เห็นแก่หน้าคุณ ในช่วงเวลาที่ท่านนายพลสืออยู่ที่ญี่ปุ่น ผมก็ไม่ได้ลงมืออะไรกับเขาเลยนะครับ มูซือบอกว่า เห็นคุณเดินไปกับผู้หญิงที่หน้าตาคล้ายฉันที่ญี่ปุ่น ที่คุณกลับมาเมืองเย่เฉิงอีกครั้ง มีแผนอะไรกันแน่ มารับคุณไง งานแต่งงานตระกูลสือ คุณรับมือไม่ได้หรอกครับ แต่คุณคิดนึกว่าทางออกใหม่จะยากลำบากมากกว่าเดิม ทำไมต้องทำลายตัวเองให้สิ้นซากด้วยล่ะครับ ผู้หญิงคนที่หน้าตาคล้ายฉัน มากคนนั้น ให้คุณมารับฉันเหรอคะ คุณไม่เคยเจอหล่อนเหรอ ฉันอยากรู้จริงๆว่าฉันเป็นใครกันแน่ แต่สัญชาตญาณของฉันบอกฉันว่า อาจปลอดภัยที่สุดสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้ บางทีหล่อนอาจมาหาฉัน ได้ก็ได้ คุณยินดีจะพบหล่อนเหรอ แน่อยู่แล้ว ผมฝากไปบอกหล่อนให้คุณได้นะ ยังมีอีกเรื่องครับ คุณกู้ คุณมากับผมแล้ว ผมอยากจะขอเปลี่ยนนามสกุลของคุณ และจะให้ตัวตนกับคุณด้วย คำสัญญานี้จะมีผลไปตลอดกาล ค่ะ ฉันจะจำความกรุณาของคุณเอาไว้นะคะ อนาคตถ้ามีโอกาส ฉันจะขอไปหลบภัยกับคุณแล้วกันนะคะ งั้นผมก็จะเฝ้ารอการมาของคุณนะครับ จะทำยังไงดีล่ะ <sighs> ฉันควรให้คำอธิบายอะไรกับตัวเอง และฟังเขาหรือเปล่า ควรจะไปรู้ความจริงหรือเปล่า ไปคุยกับผู้ชายหน้าสวยนั่นมา แล้วไม่มีความสุขเหรอ สิงไพ่สือ นายกลับมาแล้วเหรอ วันนี้จะได้ไปที่นั่นหรือเปล่านะ เธออยากไปวันนี้เหรอ ทำไมถึงใจร้อนขนาดนั้นล่ะ อืม เพราะว่าฉัน ไม่อยากเอาแต่คิดเรื่องนี้นะ กังวลอยู่บ่อยๆ ตายเร็วก็เกิดใหม่ได้เร็วนะ ให้ความจริงถูกเขาดึงไปให้หมดเลยนั่นแหละ ตอนนี้ฉัน ฉันแค่อยากอยู่กับเขา อยู่กับผู้ชายตรงหน้าคนนี้ ไม่อยากไปไหนทั้งนั้น อืม งั้นเราไปกันเถอะ อืม รายงานครับ หลุมฝังศพของคุณหญิงสือ ถูกขโมยบุกรุกครับ ท่านกองพลเรียนเชิญคุณไปที่นั่นทันทีครับ อะไรนะ หลุมฝังศพของคุณหญิงตระกูลสือ คุณย่าวางใจเถอะ ต้องจับตัวพวกเขาได้แน่ ฉันจะหั่นศพพวกเขาทั้งเป็น ผบครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง ท่านไม่ได้ถูกล่วงเกินเลยใช่ไหม ร่างของคุณผู้หญิงสือ ไม่เป็นอะไรใช่ไหม หรือว่า พวกเขาทั้งสองคน ชิงโจเป็นคนเหลวแหลกขนาดนั้นเลยเหรอ ชิงโจกับอาเพ่ยจะมีลูกกันตอนไหน ตอนนั้นคุณแม่ก็ ชิงโจ เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมถึงได้มาพร้อมกับสิงเพ่ยสือได้ คุณพ่อหนู ผมบังเอิญเจอหล่อนระหว่างทางที่มาที่นี่ ก็เลยรับหล่อนมาด้วยนะครับ ไปบังเอิญเจอกันที่ไหนมา ผมขอตัวก่อนนะ แกจะไปทำอะไร ผมจะพลิกเมืองเย่เฉิง หาทุกซอกทุกมุม เกิดบ้าอะไรขึ้นมาอีกหรือไง เด็กๆ ไปตามตัวเขากลับมาให้ฉัน ครับ คุณพ่อ ให้เขาไปเถอะค่ะ ยังมีหนูอยู่ที่นี่ด้วยไม่ใช่เหรอคะ หยกที่คุณย่าฝังไว้ก็หายไปด้วย ต้องรีบตามหากลับมาให้ได้ค่ะ ทุกคนรู้สึกอึดอัดกันหมด บางคนอยู่ที่นี่ บางคนออกไปจับขโมย เรารีบไปซ่อมแซมหลุมศพให้คุณย่าดีกว่าไหมคะ ชิงโจไม่เคยขอความเห็นใจให้มู่ซื่อแบบนี้มาก่อนเลย ชิงโจ คุณนายรองที่บ้านเธอใกล้คลอดแล้วสินะ คุณพ่อกำลังลองเชิงฉันอยู่ กำลังลองเชิงทัศนคติที่ฉันมีต่อคุณนาย สมมุติว่าฉันไม่อยากอยู่กับมู่ซื่ออีกต่อไป ฉันก็จะไม่สนใจคุณนายผาน สิงไพ่สือรักและเคารพคุณย่าเป็นที่สุด ช่วงหัวเรี่ยวหัวตอนนี้จะปล่อยให้เขาฟุ้งซ่านไม่ได้ เรื่องบางเรื่อง ฉันก็ช่วยแบ่งเบาภาระเขาได้ คุณพ่อคะ หนูอยากหย่ากับอามู่ค่ะ อะไรนะ มีหลายครั้งมากที่หนูกับอามู่ความเห็นไม่ตรงกัน ในเมื่อคุณพ่อก็สงสัยเราอยู่แล้ว ควรใช้โอกาสนี้ บอกเขาว่าฉันคิดยังไง คุณพ่อก็รู้ เขาเคยยิงหนู นัดหนึ่งด้วย เขาเกือบจะฆ่าหนูตายไปแล้ว ไอ้ลูกสารเลวนั่น ไม่เคยทำเรื่องดีๆสักวันเลยจริงๆสินะ ชิงโจวางใจเถอะ พ่อจะถือความเห็นของเธอเป็นหลัก ไม่ใช่นะคะคุณพ่อ ท่านกองพล เข้าใจความหมายฉันผิด เขานึกว่า ฉันให้ความสำคัญกับมู่ซื่อ เลยอยากให้เขาช่วยหาความยุติธรรมให้กับฉัน ความหมายของคุณพ่อคือ ท่านกองพลแย่แล้วครับ ท่านนายพลใหญ่จับขโมยได้สองคนระหว่างทางกลับเมืองครับ เขาตัดนิ้วของพวกนั้น แล้วให้พวกเขากินนิ้วของกันและกันครับไอ้ลูกคนนี้บ้าไปแล้วเหรอ หมดห่วงกับหมอนี่ไม่ได้เลยจริงๆ เขาพาตัวไปที่ไหน คุณพ่อหนู ชิงโจ มีเรื่องอะไร ไว้ค่อยว่ากันนะ เรื่องของคุณย่าพวกเธอสำคัญกว่า เป็นไปได้ยังไง ทำไมเวลาแบบนี้หลุมศพของคุณย่าถึงถูกขโมยได้ เมืองเย่เฉิงอยู่ใต้อำนาจของตระกูลซือ หรือว่าพวกโจรกระจอกพวกนี้ ไม่ได้กลัวตายกันเลยนะ ชิงโจ หลุมศพของคุณย่าเป็นยังไงบ้าง มูซื่อ นายมาพอดีเลย เจอตัวพวกขโมยแล้วล่ะ หลุมศพของคุณย่าถูกขุด นายคิดว่ามันนอกเหนือความคาดหมายเหรอ เธอสงสัยว่าฉัน ให้คนมาขุดหลุมเพื่อขโมย ของของย่าแท้ๆของตัวเอง เพื่อขัดขวาง ไม่ให้เธอกับสิงไพ่ซืออยู่ด้วยกันงั้นเหรอ กู้ชิงโจว ในสายตาเธอนะ ฉันเป็นคน ไม่อดทน แบบนั้นเลยเหรอ จึกเลยอะเป็นนิชาฟังคือนิชาจึกเลยอะ คือแบบ เราอะรักเขาใช่ไหม แต่เขาไม่ได้รักเรา เราไม่มีทางทำให้เขาไม่มีความสุข เพราะเรารักเขา แต่เขากลับมาสงสัยในความรักของเรา ด้วยการ เหมือนแบบหันคมดาบใส่อะ มันจึกนะเว้ย แล้วก็เรื่องราวก็คือเหมือนยังไม่จบแค่นี้นะคะ ก็คือต้องไปติดตามกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไง แล้วก็นิชาจะมาถามทุกคนว่า จะให้นิชาทำเหมือนเรื่อง นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่เลยไหมที่ พอตอนมาก็คือลงไปเลย แต่จะได้แค่ตอนเดียวนะ ก็คืออาจจะประมาณห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนใจไหม ถ้าสนใจนิชาจะทำให้ หรือจะรอสิบนาที เหมือนเหมือนกับทุกๆวันนี้ ก็ ลองเลือกดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็เจอกันอีกที สิบเอ็ดโมงเนาะ